ฮะ
คุณจะไป outing ไหมคะ
outing กับใครครับ หมายถึงกับใครอะ
อ๋อโอเคค่ะคำถามสุดท้ายค่ะ <laughs> เร็วคุณต้องมาเล่นอันนี้ไม่ได้ถามคนดูละ ให้คุณนนกุลเล่นคนเดียวค่ะ พร้อมไหมคะ
ครับ มีรางวัลไหมครับ
มีค่ะ
จริงเหรอรางวัลคืออะไรครับขอรู้รางวัลก่อนได้ไหม
ฮะ รางวัล
ขอรู้รางวัลก่อนได้ไหมผมจะได้
รางวัลมีอะทำโทษก็มี
ทำโทษไม่เป็นไรขอรู้รางวัลก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
รางวัลคืออะไรบอกก่อนไม่งั้นผม
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าจะเอารางวัลหรอก
ทำไมอ่ะ
เอาให้เอาให้ได้ก่อน
เอาให้รอด
อืม
โอเคคำถามคือ
อืมเปล่าดูเผื่อมีคนช่วยคิด คำถามก็คือ
โอ้ไม่ได้คิดมานี่นามาคิดหน้างาน
คุณจะไป outing ไหมคะ
ฮะ
คุณจะไป outing ไหมคะ
outing กับใครครับ หมายถึงกับใครอะ
กับใครก็ได้ค่ะ
แบบ outing กอง ถ่ายนี่ใช่ไหม outing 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 กองถ่ายก็ไปได้
โอ้ยดูสิพูดผิดพูดถูกเลยอะตื่นเต้น
outing กองถ่ายก็ไปได้มันเป็นแบบถูกไหมถ้าเป็น outing กองละคร
ถามถามว่าไปไหมไม่ได้ถามว่าไปได้หรือไม่ได้
ก็ถ้าไปกันเยอะก็ไป อ่ะถ้าพี่ไปอ่ะสมมติอ่ะถ้ากองละครพี่บอกว่าเออไปทริป outing ไปเที่ยวกันเยอะ
นี่นี่เห็นไหมเห็น ไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ๆเอ้ยใช่ไม่ก็ไปเที่ยวเฉยๆไง
นี่ไงนี่ไงเปล่าเห็นไหมคือคอมเมนต์
เอาคอมเมนต์คือเห็นไหมเห็นไหมเหรอ
เปล่าแค่แค่อยากเห็นคอมเมนต์เฉยๆ คอมเมนต์บอกว่าเลิกละมีพิรุธ
อะไรก็คิดอยู่ไงว่าแบบคำถามมันแบบ
ว่าแอฟอ่านแอฟอ่านแอฟอ่านเฉยๆไม่ได้พูดอะไรเลย
มันเบื้องลึก หนาบางมีอะไรต้องเราต้องคำนวณเราต้องวิเคราะห์คำถาม
no comment
ที่คำถามที่มันไม่ได้ตรงไปตรงมาไง คำถามที่มันแบบมันแฝงอะไรบางอย่างไว้อยู่ไง
ตรงตรงตรงแค่นั้นเลย ตรงเลยแค่อยากอ่านคอมเมนต์
ผมก็เลยต้อง
<laughs> มีพิรุธมีคนว่ามีพิรุธ
มีพิรุธอะไรก็ทริป outing ปกติ
แบบเลิกลาก
ไม่คือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าซีรีส์เนี่ย
อืม นี่นี่นี่มีคนบอกว่าต้องตอบว่า ไม่ไปแทบไม่ไปนี่เห็นไหมนี่เขาฉลาดตอบ
ไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความเป็นจริงไงเราต้องมองข้อเท็จจริงก่อนว่ามันเป็นทริป outing แบบไหนอะไรยังไงถูกไหมถ้าเป็นทริป outing สำหรับกองถ่ายเงี้ยเราก็ควรจะไปถ้าเราว่าง ใช่ไหม
ก็แค่ถามให้มันเข้าธีมเฉยๆไม่ต้องซีเรียสด้วยอ่ะ
อ่ะ ก็คำถามที่
ก็ถามให้มันเข้าธีมเฉย
อ๋อโอเค ครับผมซีเรียสไปเองครับผมขออภัย
เนี่ยเนี่ย